ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับพี่น้องป้องไป เด้อฝนกำลังสิตกพี่น้อง บรรยากาศครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ครับฝนกำลังตกครับ คลองน้ำพี่น้องโอ้ยคักแล้วฝนตกนี่ปลาหลายแล้วเนี่ย บรรยากาศ บ้านเฮาเลยอีสานบ้านเฮาละ พี่น้อง คักขนาดครับ พอดี งานเสร็จทำงานเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แวะเข้ามาหากินข้าวครับ นี่ครับ หิวข้าวครับมาในแวะมาผ่านร้านไอ้เนี่ย ยอดลาบเป็ดอุดรพี่น้อง แวะเข้ากินนี่ครับลาบเป็ดอุดรครับ ยอดลาบเป็ดอุดร คลองซีครับคลองซี มีทุกอย่างเลยครับข้าวต้มเลือกได้เลย บรรยากาศนี่บ่ต้องห่วงเลยครับบ่ต้องสืบเลยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศข้างใน พี่น้อง คักขนาด นี่ยอด ลาบเป็ดอุดรพี่น้อง แน่นอนขนาด นะครับคารบัตรประสิทธิ์ครับ
ถอดเสียใส่เลยตีมือ
นี่นะครับลาบเป็ด
แอร์ยังคือฮ้อน
ลาบ
ฮ้อนปะ ฮ้อนแล้วก็เป็นอิ่ม
มาแล้วเมนูแรกลาบเป็ด
เว่ายังเกิด
นี่ครับ
ใจ
ผักแพรวกับ ผักกับ ผักแพรว
ค่ะค่ะเหรอคะว่าอยากร้องอยู่แต่ว่ากลัวคนฟังไม่ได้
แหนม
เออเรื่องเลยกินก่อนแบบยกกินเลยเออเป็นแต่แซ่บใช่ไหมกินไม่ได้กินเลย ฮ้อนช่วย
กินมากันพากันถ่ายรูปกิน
ขาดคนเดียวไปเลย
ลาบเป็ด อะไร913ครับ นะแล้วไปเลข913ตอนนั้นมันสวยเอง ชนะเขา319คะแนน
เออร้ายห้อยวันนี้ร้าย
ผักแพรว แหนมอะไรเอ็น
เอ็นเป็ด
แหนมเป็ด
เอ็นแหนมเป็ด
อืม แซ่บแบบ
เอ็นแหนมเอ็นเป็ดแหนมเอ็นเป็ด
อ๋อโอเคเยี่ยมเลยแหนมเอ็นเป็ด ได้พี่น้อง
แหนมมันนี่ลูก ติม โอ้ยพามากินแล้วก็นางยุงสิมันแมนเด้อ
ต้ม ต้มแซ่บเป็ด
มามา
จังกันแล้วก็ไอติมบอก
จะลง
ครับต้มเป็ดครับ
โยกกับบอกง่ายที่กันแล้วก็เย็น
ฮ้อนๆกันครับ
ตัวเดียวกันระบาด
อืม
212
โอ้ยพี่น้องต้มเป็ด ต้มแซ่บครับ
ออก212เลยตั้งนาน
เป็ดแซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาครับมากินกันครับ
โอ้ย